อีซูซุดีแม็กตอนเดียวมาถอดแหนบเสริมออกพร้อมกับให้ช่างจัดทรงด้านหลังให้ใหม่จากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะวันนี้มาส่งงานอีซูซุดีแม็กคันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่ารถเลิกบรรทุกแล้วต้องการให้ช่างเอาแผ่นแหนบที่เสริมมาออกพร้อมกับจัดทรงโหลดด้านหลังให้ใหม่ค่ะหลังจากที่ช่างคุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วสรุปคันนี้ก็คือถอดแหนบที่เสริมออกแล้วก็ใส่ชุดโหลดหลังสองนิ้วจ้ะไปค่ะถึงก็เริ่มงานกันวันนี้ก็ให้น้องเขยมาช่วยนะคะเพราะว่าช่างขานางไม่ค่อยดีเนี่ยนางปวดเข่าเดินไม่ค่อยถนัดแล้ววันนี้ก็เจองานหินด้วยถอดแหนบที่เสริมมาออกคุณขาต้องทำกันทีละข้างเลยค่ะเพราะว่ารถลูกค้าเสริมแหนบมาหลายแผ่นอยู่ค่ะคุณขาจะยกคนเดียวยกไม่ไหวแน่นอนเลยจะต้องทำกันทีละข้างนะคะก็ช่วยกันยกออกมาทีละแผ่นเลยค่ะสำหรับคันนี้ยกออกมาทีละแผ่นอย่างนี้นะคะก็เพราะว่าสะดือแหนบค่ะมันติดกับที่เพลาล้อมันเอาออกไม่ได้ค่ะก็เลยจะต้องทำการรื้อแหนบทีละแผ่นออกมาค่ะหลังจากยกแผ่นแหนบออกทีละแผ่นแล้วนะคะก็ต้องทำการเอาสะดือแหนบออกหลังจากสะดือแหนบออกจากเพลาได้แล้วนะคะก็ค่อยยกแหนบตับหลักเข้าไปเลยค่ะเพื่อไปทำการจัดเรียงแหนบใหม่ให้ลูกค้านะคะอันดับแรกก็ต้องมานี่แหละค่ะเขาเรียกอะไรอะเหล็กรัดแหนบนะคะต้องมาเคาะออกเพื่อจะได้ทำการออกทีละแผ่นจ้ะแล้วก็ให้ช่างมาทำการจัดเรียงให้ใหม่ค่ะคุณขานี่จ้ะช่างก็กำลังทำการจัดเรียงแผ่นแหนบให้ลูกค้าใหม่เนาะตามสเปคที่คุยไว้กับลูกค้าจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะประกอบเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ตัดสะดือแหนบที่เกินออกไปแค่นี้เองค่ะวัดระยะให้เรียบร้อยแล้วก็เข็มขัดรัดแหนบไปเหมือนเดิมจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกไปใส่ที่รถเลยค่ะเหมือนเดิมแต่เราก็จะถอดแบบไหนก็จะใส่แบบนั้นคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนลูกยางหูแหนบด้านหลังด้วยนะคะเพราะว่ามันสึกหมดแล้วเลยค่ะเรียบร้อยแล้วจ้ะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นค่ะลุกไปหยิบชุดโหลดมาเลยจ้ะสองนิ้วนี่ค่ะเอาใส่ใต้เพลาไปเลยค่ะแป้นแหนบสาแหลกชุดใหม่ไปเลยจ้าขันน็อตที่มือกันน็อตปีนเกลียวจะตัดลูกยางออกให้นิดนึงเพื่อเพิ่มระยะช่วงเด้งนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกให้ตัดเราก็มีจำหน่ายค่ะพร้อมเปลี่ยนให้เสมอเลยนะคะประหยัดเพราะว่าช่างดูระยะแล้วค่ะไม่ต้องไปซื้อลูกยางเสียตังค์ซื้อลูกยางใหม่นะคะก็แค่ตัดของเดิมออกก็ใช้งานได้เหมือนกันค่ะประหยัดไปอีกค่ะแต่ถ้าสะดวกเปลี่ยนที่ร้านมีจำหน่ายค่ะโอเคนอกเรื่องไปเยอะเลยประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขันล้อเรียบร้อยแล้วขึ้นแม่แรงเอาสามขาออกลงรถเลยจ้ะช่างจ๋าหลบนิดนึงค่ะโอเคค่ะเรียบร้อยแล้วอ้าวหลบสิช่างมองไม่เห็นแล้วเนี่ยว่าทรงประมาณไหนรอสักครู่นะจ๊ะช่างบอกให้ขึ้นไปยมยมดูให้หน่อยนางจะดูช่วงล่างว่าใช้ได้หรือเปล่าเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ลูกค้านะคะเช็คระบบเองเลยจะดึงตลับเมตรเอาตลับเมตรในรถมาเช็คเองเลยได้เลยค่ะแล้วแต่ลูกค้าสะดวกถ้าไม่พอใจสามารถแก้ให้ได้เลยโอเคลูกค้าพอใจในผลงานส่งงานได้เต็มเต็มลำทรงก็จะประมาณนี้เลยตอนแรกมาท้ายอย่างโด่งเรียบร้อยแล้วค่ะวัดปอนเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์
กระต่าย ค่ะ เลย ให้ ไป ก็เลย ต้อง ตอก ก็ ไป เพื่อ ค่ะ เรียบ ส ค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะเลิกบรรทุกก็มาเอาแหนบออกที่ร้านรับจ้าแต่ถ้าเสริมไม่ได้รับเลยค่ะต้องขอประทานโทษลูกค้าที่ต้องการเสริมด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ